สวัสดีครับ วันนี้เป็นหัวข้อ อย่าทำเด็ดขาด 5 สิ่งที่ไม่ควรทำกับที่ดินของเรานะครับ หรือก่อน และหลังจากการซื้อที่ดินนะครับ เรามีที่ดินของตัวเองแล้วนะครับ หรือว่าเรา ซื้อที่ดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยนะครับ ตามประสบการณ์ของผมนะครับ ผ่านการทำงานในส่วนของที่ดินเนี่ยนะครับ มาค่อนข้างยาวนานนะครับ ในส่วนของ ที่ดินจริงๆเนี่ยก็10 กว่าปีแล้วตัวผมเองทำงานมา20 ปีนะครับ ผมรวบรวมสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับกับที่ดินนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรทำนะครับ มาให้ ฟังทั้งหมด5ข้อนะครับ ใน5ข้อนี้นะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับ ส่วนที่เป็น พฤติกรรมนะครับ การกระทำกับที่ดินนะครับ3ข้อนะครับ วิธี1เลยคือวิธีได้มาซึ่งที่ดินนะครับ ว่าเอ้ยเราได้ที่ดินมาด้วยวิธีอะไรนะครับ2เลยเนี่ย พอเราได้มาซึ่งที่ดินแล้วเนี่ยเราไปปรับลักษณะที่ดินอย่างไรนะครับ ที่ไม่ควรจะทำนะครับ3เนี่ยอันเนี้ยในช่องนี้ผมไม่เคยพูดเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ เล่นกับความเชื่อในที่ดินนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nasok Development Channel นะครับ ผมณศกอุทัยนะครับ ผมเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้าน Project Feasibility Study นะครับ ครับ มาข้อที่1เลยนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ เรา มีกลยุทธ์ในการซื้ออยู่แล้วนะครับ มันจะมีที่ดินที่เป็นที่ดินธรรมดากับที่ดินซึ่งต้องใช้กลยุทธ์ในการซื้อนึกออกไหมที่ดินที่มันต้องใช้กลยุทธ์ในการซื้อเนี่ยนะครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนมันก็จะถูกกว่าที่ดินธรรมดาที่เขาเสนอขายกันนะครับ แต่ผมมาพูดถึงเรื่องต้องห้ามอันดับที่1เลยนะครับ ข้อนี้นะครับ อาจจะเป็นกลยุทธ์ของคนบางคนเลยนะครับ หรือหลายๆ บริษัทหรือหลายผู้พัฒนาที่ดินหรือคนอยากได้ที่ดินนะครับ แต่ผมบอกนะครับ มันไม่ควรทำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ การล้อมซื้อที่ดินนะครับ อย่างภาพที่1เนี่ยเห็นไหมฮะเราล้อมซื้อที่ดินนะครับ แปลงนี้ไม่ขายนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเจ้านี้ล้อมซื้อที่ดินนะนี่ผมยกตัวอย่างเป็นทางกายภาพให้เฉยๆนะครับแล้วแปลงนี้ไม่ขายถูกไหมที่ดินเราก็เลยฟันหลอถูกไหมอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะเขาติดถนนถูกไหมครับ ต่อมาคุณมาดูนี้นะครับเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้คุณทำไงครับเนี่ย โอ้โหออกยังไงครับหนึ่งเลยนะครับทำให้ข้างเคียงเดือดร้อน ไม่มีทางเข้าออกนะครับ ทำให้เขาต้องเข้าตาจนเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับเอาผมดูจากลักษณะกายภาพภาพนี้นะครับ ทุกคนอยากจะได้ที่แปลงนี้แหละเพราะมันจะงอกจาก ตัวเดิมเข้าไปแล้วไปทำมูลค่าให้โครงการอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะที่แปลงนี้ไม่มีทางออกเขาเข้าตาจนแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมเคยเจอนะ15 ปีที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนซื้อที่ดินที่ไปล้อมเขานะครับ แต่ว่าพอดี มีการซื้อที่ดินที่ไปล้อมเขาแล้วผมเป็นผู้จัดการโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยแหละครับ หนึ่งเลยนะครับ ยิงปืนทุกวันเลยนะครับ ไม่มีทางออกเนี่ย พวกบ้านแถวๆที่ติดที่ล้อมพวกนี้นะครับ อยู่ไม่สุขนะครับ คือทำจดหมายร้องเรียนมาตลอดเวลาเลยนะครับเพราะเจ้าของ เขาอยู่ในนี้ไม่มีเจ้าของไงแต่ที่ที่ผมยกตัวอย่างมันมีเจ้าของอยู่นะครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าทุกวันนะครับนี่คือหนึ่งนะครับสร้างความเดือดร้อนให้คนอยู่อาศัยสองเลยเนี่ย คนที่เขาดูบ้านเป็นนะครับ ไม่จะซื้อบ้านหลังไหนเนี่ยเขาจะไม่ซื้อบ้านหลังที่ติดที่ที่โดนล้อมแน่นอนครับเพราะ หนึ่งเลยนะครับคือมันอยู่ไม่สุขนะครับ มันทำให้มีผลกระทบกับคนที่พัฒนาที่ดินคือเราทำบ้านขายเราจะขายไม่ได้นะครับบ้านโซนนั้นนะครับ วิธีแก้ปัญหาคือยังไงถ้าเกิดเราไปล้อมเขาแล้วอย่างเงี้ยหรือเราไม่มีทางอะไรครับเราต้องหาทางเข้าออกของให้เขานะครับเช่นภาระจำยอมนะครับทำประตูรั้วให้เรียบร้อยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไง ไม่ควรซื้อที่ดินมาด้วยวิธีแบบนี้นะครับไม่งั้นการจัดการเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายสภาพแวดล้อมไม่ดีเนื่องจากเราทำให้คนที่อยู่ข้างเคียงเราเดือดร้อนนะครับหัวใจ ของการทำงานเกี่ยวกับที่ดินหรือพัฒนาที่ดินของผมเนี่ยคือต้องวินวินนะครับไม่ใช่คนอื่นเดือดร้อนแล้วเราชนะนะครับ นี่คือข้อที่1นะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนะครับนะฮะ ให้ดูนะครับ การซื้อที่ดินได้ที่ดินมาด้วยการเผาไร่ที่นะครับหรือการบีบหรือการทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะครับเผาไร่ที่ก็เห็นอยู่แล้วนะครับคนที่เผาไร่ที่คนอื่นเขานะครับเจริญไหมนะฮะติดคุกนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดตามมาคือที่ดินตรงนั้นเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นที่ดินซึ่ง เป็นตาบาปนะครับมีคนตายในที่ดินอย่างคุณอยู่ในตึกไงมีคนตายในตึกคุณกลัวผีเลยแล้วยิ่งที่ดินยิ่งไม่หนักเข้าไปใหญ่แล้วครับ นะฮะดูเอาแล้วกันนะครับมันใครทำอะไรได้สิ่งนั้นนะครับเราได้ทรัพย์สินมาเขาสูญเสียชีวิตสูญเสียทุกอย่างนะครับหมดเนื้อหมดตัวมันเจริญหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดเราบอกมันไม่สนใจนะครับเอาทุนนิยมเป็นหลักนะครับผมมาทำงานใน real estate ทำงานในเรื่องที่ดินเนี่ยมันทุนนิยมเป็นหลักอยู่แล้วแต่ตัวผมเองเนี่ยผมผ่านระยะการเวลาการทำงานมาพอสมควรนะครับ ก็บอกให้ได้เลยนะครับไม่เจริญแน่นอนครับทำหมู่บ้านก็ขายไม่ได้นะครับทำโรงแรมไม่มีคนพักนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับนะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อกี้2ข้อเมื่อกี้เป็นเรื่องของการได้มาซึ่งที่ดินแล้วใช่ไหมครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการปรับลักษณะที่ดินอ้าวเราได้ที่ดินมาแล้วนะครับทำยังไงครับนี่คือประสบการณ์ของผมเหมือนกันคืออันดับที่1เลยเนี่ย เราถมดินสูงอยู่แล้วถูกไหมคือจำปี 2554 ได้ไหมครับ ที่น้ำมันท่วมใหญ่ๆนะครับคือหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเนี่ยครับเวลาเขาซื้อที่ดินมาเนี่ยเขาจะซื้อที่ปริมณฑลหรือว่าที่ที่ไกลออกไปหรือว่าถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเขาจะถมที่ดินสูงขึ้นมามันจะสูงขึ้นมากว่าที่ชาวบ้านเขานะครับ พอสูงขึ้นมากว่าที่ชาวบ้านเวลาฝนตกเวลาน้ำท่วมนะครับเวลาท่วมน้ำท่วมใหญ่มันไหลลงไปที่ไหนนะครับ มันก็ไหลลงไปในที่รอบข้างๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดการร้องเรียนเลยครับมันก็เกิดการประท้วงนะครับ ข่าวที่มีนะครับเห็นไหมครับสร้างหมู่บ้านแล้วก็น้ำในหมู่บ้านเนี่ยเราไม่ได้ทำทางระบายน้ำหรือกำแพงกันดินนะครับ น้ำมันไหลลงไป อยู่ในบ้านของชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเดือดร้อนนะครับแล้วดีไหมคำถามคือดีไหมมันก็ไม่ดีกับหมู่บ้านเราถูกไหมโดนร้องเรียนเสียแบรนด์หมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างกำแพงกันดินนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือต้องทำทางระบายน้ำนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ทำทางระบายน้ำออกสาธารณะ ก็คือจะให้ระบายลงไปมันก็เลยไหลลงไปบ้านชาวบ้านเขานะครับ เดือดร้อนต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในหัวข้อนี้ก็จะมีเรื่องของ เอาละคราวนี้ เราซื้อที่ดินมา มันเคยมีทฤษฎีอันหนึ่งเห็นไหมซื้อที่ดินแล้วก็ขุดดินไปขายรวยกว่าค่าที่ โอ้โหคุณทำแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณมันทฤษฎีอะนะนึกออกไหมคุณขุดที่ดินเป็นบ่อ แล้วคุณเป็นบ่อเสร็จเรียบร้อยดินนะครับ มันเป็นของเหลวอะมันมีน้ำตกลงมาฝนตกลงมามันก็สไลด์มันสไลด์ลงไหนครับ ที่ดินข้างๆอะเขาที่ดินข้างๆสมมุติว่าที่ดินข้างๆเขาระดับพื้นปกติถนนอย่างเงี้ย แล้วที่ดินเราเป็นบ่อดินมันก็วิ่งหาทางลงสิครับ มันก็ลงมาสไลด์ลงมาที่บ่อดินของเรานะครับ ชาวบ้านที่ดินข้างเคียงคราวนี้บ้านทรุดครับ จะกลับจากเมื่อกี้นี้เห็นไหมน้ำท่วมคราวนี้บ้านทรุด ถ้าเกิดทำแบบลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆคือหลักการนะครับ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเห็นไหมฮะถ้าเกิดทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมันก็ไม่ควรทำนะครับ ก็เกิดการร้องเรียนการฟ้องร้องขึ้นมาอีกนะครับ ลักษณะนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปรับลักษณะที่ดินนะครับ ไม่ควรทำนะ ลักษณะนั้นครับ ต่อมานะครับ มันจะเป็น2หัวข้อ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อในที่ดิน นะครับ คราวนี้2หัวข้อแรกนะครับ ผมบอกไปแล้วคือการได้มาซึ่งที่ดิน ซึ่งควรจะได้มาอย่างถูกต้องอย่างภาคภูมิใจอะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ ต่อมาเนี่ย การปรับสภาพที่ดิน สมมุติเราจะทำที่ดินต่อไปจะถมดินจะทำอะไรนี้ครับ เราก็ต้อง คำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะครับ อีกอันนึงเลยนะครับ ระหว่างการทำที่ดินเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เป็นที่ดินที่ผมทำ feasibility study นะครับ เมื่อประมาณปี 2561 จริงๆที่ดินในนี้มีศาลทั้งหมดอยู่3จุดนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดที่ดินใครนะครับ ซื้อมาหรือก่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมคน developer รายนี้เขาก็ยังไม่ย้ายศาลนะ เห็นไหม เขาก็ยังไม่ทุบไม่ทำลายศาลคือผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดคุณเจอนะ <laughs> อย่าทุบนะ ใครกล้าทุบก็เชิญนะครับ แต่ผมเคยเห็นแล้วนะครับ คนทุบเป็นยังไงมาแล้วนะครับ เคยเห็นมาหมดเรียบร้อยแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้น วิธีการนะครับ คุณไปซื้อที่ดินนะครับ ที่ดินมีศาลพระภูมิอยู่นะครับ ให้ย้ายนะครับ อย่าทุบนะครับ การย้ายมีหลายอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเชิญพราหมณ์มาย้ายประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเคยย้ายศาล มาไม่ต่ำกว่า4ที่นะครับ ในการย้ายศาลจากที่ดิน แต่ผมไม่ได้เป็นคนย้ายเองนึกออกไหมผมเป็นคน management ให้พราหมณ์ management พราหมณ์ให้พราหมณ์มาย้ายนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าคุณทำโครงการอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ มีศาลอยู่ใช่ไหมครับนะฮะ ก็มันก็จะมีเรื่องศาลพระพรหมกับศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลพระภูมิแล้วก็ศาลเจ้าที่อีกนะ อันนี้คือมันเป็น detail นะคือผมมี detail ตรงนี้อยู่แต่ว่าไม่อยู่ในคลิปนี้มันค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น คุณสามารถที่จะกำหนดที่ตั้งของศาลใหม่ได้นึกออกไหมแล้วก็ยังเคยเห็นไหมครับ Terminal 21 เนี่ยเขาทำฐานไว้ก่อนเห็นไหมแล้วก็ไปทำจุดตรงนั้นนะครับอัญเชิญท่านไปอยู่ตรงนั้นก่อนถึงเวลาเราสร้างตึกเสร็จถึงเวลาเราทำโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นศาลได้ครับมันมีวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นผมเตือนเลยนะครับอย่าทุบอย่าย้ายนะครับใครไม่เชื่อลองดูแล้วกัน <laughs> ผมบอกเลย คนสั่งทุบกับคนทุบเนี่ยผมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับเรื่องศาลเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ อันนี้คำนึงถึงไว้นิดนึงนะเพราะว่า คุณเชื่อไหมล่ะประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มาเป็นเจ้าของที่ดินด้วยเงินนะที่ดินเนี่ยมันมีเจ้าของมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว นะครับมันเป็น ที่ดินที่ตกทอดตกมรดกมาตั้งหลายหลายรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเจ้าของที่ของเขาอยู่แล้วนะครับนะฮะก็ข้อนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่และอัญเชิญท่านไปอยู่ในสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วก็ใช้มืออาชีพในการอัญเชิญนะครับเหมือนกับการทำงานทั่วไปนะครับต้องใช้ professional นะครับ ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเล่นกับความเชื่อคราวนี้มันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อมากแต่มันก็กึ่งความเชื่อ ส่วนของตรงนี้ผมก็เคยทำเหมือนกันนะครับอันนี้ตอนทำย้ายต้นไม้ในโปรเจกต์ใหญ่เลยคือผมบอกให้เลยนะครับว่าต้นไม้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเล่าเผาไร่ที่คนเดือดร้อนเราไปตัดต้นไม้ต้นไม้ก็เดือดร้อนโดยเฉพาะต้นไม้สองประเภทนี้คือเขาบอกว่าไม่ควรตัดนะครับ ต้นโพกับต้นไทรนะครับวิธีการคือย้ายนะครับ อ้าวแล้วมีคนถามผมเอ้ยคุณจะย้ายไปที่ไหนใครเขาต้นโพต้นไทรเขาไม่ไว้ในบ้านนะครับด้วยหลักทางกายภาพเพราะ ขนาดต้นมันใหญ่มากถูกไหมกิ่งมันเกี่ยวแน่นอนนะครับอันนี้เป็นทางวิทยาศาสตร์ทางภูมิสถาปัตย์ landscape แต่ถ้าเกิดในทางความเชื่อเขาไม่นิยมเอาต้นไม้พวกนี้ไปไว้ในบ้านเพราะฉะนั้นวิธีย้ายคือย้ายไปที่วัดครับผมเคยย้ายต้นโพต้นไทรในพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ติดกับวังนะครับแล้วผมก็เอาไปบริจาคที่วัดวัดรับครับนะฮะลักษณะคุณก็ไปหาวัดย้ายต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ดินที่เราไปเจอนะครับถ้าเกิดมัน ขวางทางหรือมันมีผลกระทบต่อการออกแบบโครงการเนี่ยนะครับก็ แบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทซึ่งตัดได้กับประเภทซึ่งตัดไม่ได้ซึ่งในคลิปนี้ผมจะบอกว่าต้นโพต้นไทรเขาห้ามตัดกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้วิธีให้ย้ายต้นที่ตัดได้ก็ตัดได้นะครับส่วนตัวผมเคยทำ3อย่างอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการเอาไปบริจาคต้นไม้บางต้นไม้เนี่ยครับมันสามารถที่จะ ทำเป็นตุ้มนะครับแล้วไปเพาะพันธุ์ต่อไปได้แล้วก็ไปบริจาคให้พวก คนขายต้นไม้ได้นะครับนี่คือการย้ายต้นไม้ออกจากพื้นที่แต่ว่าในการออกแบบโครงการสมัยใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาจะ ใช้ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ถ้าเกิดมันเป็นต้นไม้ที่โอเคไม่ใช่ต้นโพต้นไทรนะต้นโพต้นไทรเขาก็ไม่ได้อยู่ในโรงแรมไม่ได้อยู่ในโครงการอยู่แล้วนะครับมันควรจะอยู่ที่วัด เพราะฉะนั้นต้นไม้อื่นถ้าเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะออกแบบอาคารให้สอดคล้องไปกับต้นไม้เป็นการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมนะครับ ครับเพราะฉะนั้น5ข้อนะครับ เราได้ที่ดินมาแล้วเราปรับสภาพที่ดินแล้วก็ ความเชื่อในเรื่องที่ดิน ถ้าเกิดคุณได้ทำตาม5ข้ออย่างเงี้ยผมเชื่อเลยนะครับ คุณโครงการคุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอน คุณถือที่ดินคุณขายต่อได้แน่นอนครับ ที่ดินไม่ได้มีแค่ใช้เงินซื้อนะครับ มันจะมีที่ดินเลือกเจ้าของด้วยโหถ้าพูดเรื่องความเชื่อนี่เดี๋ยวจะยาวด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็จบ5ข้อตรงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครมีดีเทลว่าไปเจอที่ดินที่5ข้อเนี่ยแล้วจะให้แก้ปัญหายังไงโทรปรึกษาได้ครับผมประสบการณ์ของผม5ข้อนี้ผมทำมาหมดทั้ง5ข้อแล้วนะครับ คือไม่ใช่ทำนะหมายถึงว่า เห็นคนทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่รู้สึกอ่ะมันเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ควรทำนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมๆนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเป็นประโยชน์นะครับทำให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ช่วยกดติดตามช่องนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อที่จะมีอะไรอัปเดตเราจะได้ เห็นกันนะครับ แล้วก็ผมมีแฟนเพจใน Facebook นะครับแฟนเพจก็จะเป็นการอัปเดตวิดีโอย้อนหลังกับแฟนเพจมันจะมีแฟนเพจมันจะมีเรื่องของเทคเรื่องของอะไรด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคอนเทนต์ซึ่งเป็นคอนเทนต์ซึ่งไม่ใช่วิดีโอนะครับเป็นคอนเทนต์อย่างอื่นเช่นกฎหมายอัปเดตอะไรเงี้ยผมจะอัปเดตในแฟนเพจเพราะฉะนั้นก็เข้าไปกดติดตามในแฟนเพจได้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ